สวัสดีทุกท่านครับ คืนวันจันทร์ กลับมาฟังนิทานก่อนนอนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเอ็ดดี้พิทยากร เอาละครับคืนนี้นิทานชื่อว่า ปุบ บุบ บุปผรัตตชาดกนะครับนะพูดถึงเรื่องของชายคนหนึ่งซึ่งต้องได้รับความทุกข์เพราะภรรยาไม่ได้ผ้าย้อมดอกคำนะ เรื่องของผู้ชายนะที่ไปตกหลุม ผู้หญิงเนาะแล้วก็ได้รับความทุกขเวทนาจริงๆมันก็พอๆกันนะ ผู้ชายไปรักผู้หญิงเนี่ยก็ทุกข์แบบหนึ่งผู้หญิงไปรักผู้ชายก็ทุกข์อีกแบบหนึ่งนะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วผู้เจ้าเลยบอกว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์นะบ่วงของความรักเนี่ยมันเป็นเครื่องผูกร้อยรัดมัดให้เราไม่มีอิสระนะ นี้คนเราเนี่ยไม่มีอิสระแล้วเนี่ยบางคน ยอมรับได้นะ พอใจกับ สิ่งที่เป็นผลพลอยได้จากการไม่มีอิสระนั้นเนี่ยนะเช่นบางคนรู้สึกว่าดีที่มีเพื่อนอยู่ด้วยมีเพื่อนคู่คิด มี คู่ชีวิตมีอะไรเงี้ยอันนั้นก็แปลว่าเขายอมรับได้เขาก็จะโอเคเขาก็จะมีความทุกข์น้อยหน่อยนะ แต่ถ้ายอมรับไม่ได้นะรู้สึกว่ามีลูกกวนตัวมีผัวกวนใจนะ มี มีสะใภ้กวนอะไรดีอะไรเนี่ยก็อ่าแล้วก็มันก็จะเลือกเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ซึ่งมันต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับ ผมจะพูดเรื่องค่าใช้จ่ายเยอะในระยะหลังๆเพราะว่าทุกอย่างในชีวิตเราเนี่ย ไม่ว่าเราจะชอบมันหรือไม่ชอบมันมันมีค่าใช้จ่ายนะครับ เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> โอเค อ่ะทีนี้เรื่องนี้ บุพรัตตะ บุพรัตตชาดกเนี่ยพระเจ้าทรงตรัสเล่าเมื่อตอนที่ประทับอยู่ที่เชตวันมหาวิหาร ทรงมี ทรงปรารภภิกษุรูปหนึ่งซึ่งเป็นภิกษุผู้กระสันนะครับคำว่ากระสันเคยบอกไปแล้วภาษาไทยกับบาลี บางทีคำเดียวกันเนี่ยความหมายต่างกันเยอะเลยนะ กระสันเนี่ยนะครับ ไทยภาษาไทยเนี่ยจะหมายถึงว่ามีความอยากอะไรมากเลยเนี่ยนะเขาเรียกว่ากระสันนะครับแต่ว่ากระสันในพระไตรในในในบาลีในพระไตรปิฎกเนี่ยจะหมายถึงจำเพาะเจาะจงเลยนะว่ามีความต้องการอยากจะสึกคือเร่าร้อนใจอยากจะสึกนะครับนะก็มีภิกษุรูปนี้ อยากจะสึกขึ้นมาพระเจ้าก็เลยตรัสถามนะครับนะเรียกมาเรียกมาคุยนะว่าเธอกระสันจริงหรือคือเธออยากสึกจริงไหมนะ ภิกษุรูปนั้นกราบทูลว่าจริงพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ก็ไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีนะแต่ตรัสถามว่าแล้วเธอกระสันเนี่ยเพราะเหตุใดนะ เขาก็เลยกราบทูลครับบอกว่าเป็นเพราะภรรยาเก่าพระเจ้าข้า คือบอกว่าหญิงภรรยาเก่าของข้าพระองค์เนี่ยมีรสมืออร่อยคือทำกับข้าวอร่อยมากนะข้าพระองค์เนี่ยไม่อาจจะพรากจากกันได้พระเจ้าข้านะ คราวนั้นพระศาสดาเลยตรัสกับภิกษุรูปนี้บอกว่า ดูก่อนภิกษุเอ๋ยนะหญิงผู้นี้เนี่ยเป็นผู้ทำความพินาศให้แก่เธอไม่แต่เพียงชาตินี้นะแม้ในปางก่อนนะหญิงคนนี้เนี่ยเป็นเหตุทำให้เธอต้องถูกเสียบบนหลาวหลาวนี่คือเหล็กแหลมนะครับนะ แล้วก็คร่ำครวญถึงแต่นางเท่านั้นครั้นตายไปแล้วต้องไปบังเกิดในนรกนะบัดนี้ เพราะเหตุใดเธอจึงยังปรารถนานางผู้นี้อีกเล่านะ ดังนี้แล้วก็ทรงนำเรื่องในอดีตมาเล่าให้ฟังดังนี้นะครับบอกว่าในอดีตการเมื่อคราวที่พระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติในพระนครพาราณสีนะครับพระโพธิสัตว์ในชาตินั้นเนี่ยเกิดเป็นอากาสัตถะเทวดาก็คืออากาศเทวดานะคือเทวดาที่ คอย ดูแล อากาศอยู่นะนะ ครั้งนั้นในนครพาราณสีนะวันหนึ่งก็มีมหรสพในคืนวันเพ็ญนะครับลองนึกถึงภาพวันลอยกระทงก็ได้นะ เพราะว่าแต่นี่เป็นวันเพ็ญเดือนสิบสองซะด้วยก็เป็นวันลอยกระทงนั่นแหละนะผู้คนก็พากันตกแต่งบ้านเมืองให้สวยงามราวกับเทพนครนะ และคนทั้งหลายก็ตั้งหน้าตั้งตาจะเล่นมหรสพนะคือเต้นรำบ้างนะครับร้องรำทำเพลงบ้างอะไรเนี้ยทีนี้มีคนยากจนเข็นใจอยู่ผู้หนึ่งนะ คนนี้เขามีผ้าเนื้อแน่นอยู่คู่เดียวเท่านั้นนะเขา เวลาที่เขาเอามาซักให้สะอาดนะครับนะ คนอินเดียเนี่ยซักผ้านะก็เอาผ้าไปจุ่มน้ำขยี้ขยี้แล้วก็เอามาฟาดนะเอาฟาดกับพื้นฟาดกับหินอะไรเงี้ยนะ ก็เลยขาดเป็นริ้วเป็นรอยนับร้อยนับร้อยนับพันนะครับ นะ เพราะว่ามีผ้าอยู่คู่เดียว มันต้องใส่ทุกวันเพราะฉะนั้นทุกวันก็ต้องซักใช่ไหม นึกถึงถ้าเราซักผ้าอยู่ทุกวันบ่อยๆซักบ่อยๆผ้ามันก็ขาดเป็นริ้วเป็นรอยเป็นธรรมดานะครับนะในวันนั้นเองภรรยาก็พูดกับเขาบอกว่า นายนะ ฉันอยากจะนุ่งผ้าย้อมดอกคำสักผืนหนึ่งนะแล้วก็ห่มผืนหนึ่งจะได้ไปกอดคอท่านเที่ยวเล่นตลอดงานประจำราตรีเดือนกัตติกะก็คือเดือนสิบสองนี้นะครับนะ สามีจะเลยกล่าวว่านางผู้เจริญเราทั้งสองเป็นคนยากจนนะจะมีผ้าย้อมดอกคำได้ยังไงนะเธอจงนุ่งผ้าขาวเที่ยวเล่นไปเถิด นางก็กล่าวว่า หากไม่ได้ผ้าย้อมดอกคำฉันก็จะไม่ไปละเล่นในงานมโหรสพละนะเธอก็พาหญิงอื่นไปก็แล้วกันนะ สามีก็เลยบอกว่านางก็ตัดพ้อใช่ไหมอย่างนี้อารมณ์แบบตัดพ้อละ สามีก็บอกว่านางผู้เจริญใยจึงคาดคั้นฉันนักเล่านะเราสองคนจะไปเอาผ้าย้อมดอกคำมาจากที่ไหนนะ นางผู้เป็นภรรยาก็บอกกับสามีครับบอกว่า หากลูกผู้ชายมีความปรารถนาอันใดนะมีหรือจะไม่สำเร็จนี่นะ นี่ต้องต้องแบบว่าใช้ถ้อยคำแบบกระตุ้นให้สามีแบบว่าฮึกเหิมนะแล้วก็บอกว่า ดอกคำในไร่ดอกคำของพระราชามันมีมากมายอยู่ไม่ใช่หรือนะ สามีก็เลยบอกว่า นางผู้เจริญที่นั่นน่ะมีการป้องกันแข็งแรงดุจเดียวกับสระโบกขรณีก็คือ สระบัวนะครับที่มีรากสดคุ้มครองอยู่รากสดก็คือ เป็นยักษ์ตระกูลหนึ่งนะยักษ์จำพวกหนึ่งเขาเรียกว่าภาษาไทยเรียกผีเสื้อน้ำนะฮะ บอกว่าเราเนี่ยไม่อาจจะเข้าไปใกล้ได้หรอกนะเธออย่ายินดีอย่าไปอยากได้ไอ้ดอกคำที่ว่านั้นเลยนะ จงยินดีตามเท่าที่มีนั้นเถิดนะ ภรรยาก็ยังรบเร้าบอกว่านายนะ เมื่อความมืดในยามรัตติกาลนั้นมีอยู่นะ ขึ้นชื่อว่าสถานที่ลูกผู้ชายจะไปไม่ได้นั้นไม่มีหรอกเนาะคือพอมืดๆแล้วเนี่ย นายเป็นลูกผู้ชายอ่ะอยากไปไหนไม่ต้องกลัวหรอกมันไม่อันตรายนะ เสร็จแล้วนะครับพอ สามีเนี่ยเริ่มโลเลแล้วนะเริ่มลังเลแล้ว เทวดาผู้เที่ยวไปในอากาศผู้หนึ่งก็คือพระโพธิสัตว์นะครับเห็นภัยในอนาคตของชายผู้นี้ก็ช่วยบอกห้ามเขาไว้เตือนไว้อย่าเลยนะอย่าเลยนะไอ้หนุ่มนะอย่าไปนะ แต่ครั้นเมื่อผู้เป็นสามีถูกภรรยาเซ้าซี้อยู่บ่อยๆเขาก็โอนอ่อนตามถ้อยคำของนางด้วยอำนาจกิเลสครับนะ ผู้ชายอ่ะ ตกอยู่ใต้อำนาจของผู้หญิงด้วยเรื่องอะไร นะ ด้วยเรื่องด้วยเรื่องอะไรครับด้วยเรื่องการมีเพศสัมพันธ์นะครับนะถ้าเกิดว่า ผู้ชายเนี่ยไม่ต้องง้อผู้หญิงเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ก็จะไม่ติดพันผู้หญิงแล้วเพราะว่าโดยธรรมชาติของจิตใจของผู้ชายเนี่ยนะมันถูกธรรมชาติเนี่ยสร้างมา ให้มีความปรารถนาจะขยายเผ่าพันธุ์มนุษย์นะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องหาผู้หญิงมาสืบพันธุ์ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นพอ ไปเจอสาวคนหนึ่งนะแล้วก็ตกหลุมรักนางนะด้วยความต้องการนะ ก็จะอยู่ใต้อำนาจของนางคนนั้นอีกทีหนึ่งเห็นไหม พอ เห็นภรรยาของตัวเองนะเริ่มแบบว่า ใช้เล่ห์กลต่างๆนะว่าเนี่ยโอ้ยแค่นี้ก็ไม่ได้เหรอเธอเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่าทำไมฉันขอเธอเรื่องเดียวแค่นี้เองอะไรเงี้ยนะสามีก็เลยปลอบบอกว่านิ่งเสียเถิดนางผู้เจริญ เธออย่าคิดมากไปเลย แล้วเมื่อยามราตรีมาถึงฮะตกดึกมืดมืดนะก็เสี่ยงชีวิตออกจากพระนครคือปกติเมืองสมัยโบราณเนี่ย หลังหกโมงเย็นพระอาทิตย์ตกดินแล้วเขาจะปิดประตูนะห้ามคนเข้าออกนะครับนะแต่ชายคนนี้เนี่ยเสี่ยงชีวิตลักลอบออกไปแล้วก็มุ่งหน้าไปยังไร่ดอกคำของพระราชานะปีนรั้วเข้าไปในไร่นั้น ฝ่ายคนเฝ้าไร่ได้ยินเสียงปีนรั้วต่างก็พากันร้องตะโกนว่าขโมยขโมยขโมยอะไรเงี้ยแล้วก็พากันล้อมจับเอาสามี ผู้นี้ไว้เนี่ยนะ ช่วยกันด่าแล้วก็รุมซ้อมนะจากนั้นก็มัดตัวไว้พอสว่างก็พาตัวไปมอบให้พระราชาครับพระราชารับสั่งว่า พวกเจ้าจงเอาชายคนนี้ไปเสียบประจานที่หลาวซะนะก็คือไม้แหลมนะเขาจะทำไม้แหลมๆไว้แล้วก็เอาไปเสียบไว้เนาะ คนเหล่านั้นนำมัดเขาไพล่หลังแล้วพาออกจากเมืองโดยมีคนตีกลองประกาศโทษประหารตามไปด้วยครับนะ คือสมัยโบราณเวลาจะประหารใครก็จะตีกลองร้องป่าวไปด้วยว่าชายคนนี้ทำผิดอะไรแล้วจะโดนลงโทษอะไรอะไรเงี้ยนะครับประจานไปด้วยเนาะ จากนั้นก็นำตัวไปเสียบไว้ที่หลาวครับ เขาเสวยเวทนาแสนสาหัสคือเจ็บปวดมากนะครับนะฝูงนกกาก็พากันไปเกาะอยู่ที่ศีรษะ จิกในตาด้วยจะงอยปากอันคมกริบเหมือนปลายคีมนะ แต่ชายคนนั้นไม่ได้ใส่ใจในความทุกข์ที่แสนสาหัส เท่านั้นนะ ใจเนี่ยก็คิดถึงแต่ภรรยา อยู่อย่างเดียวเลยนะอาคิดรำพึงรำพันว่าเรานั้นพลาดโอกาสที่จะคลอเคลียกับนางนะจะมีความสุขกับนางในงานประจำ คืนวันเพ็ญเดือนสิบสองนะ เสียแล้วนะคือแทนที่จะแบบว่า นึกเสียดายชีวิตอะไรเงี้ยเปล่านะเสียดายผู้หญิงนะครับนะ แล้วก็นึกภาพตัวเองเนี่ยนะออกไปเที่ยวกับภรรยาผู้นุ่งผ้าย้อมด้วยดอกคำใช้แขนทั้งคู่โอบกอดรอบคลอ คลอเคลียกันไปแล้วกล่าวคาถาใจความว่าที่เราถูกเสียบหลาวนี้ยังไม่เป็นทุกข์นะที่ถูกกาจิกดวงตาก็ยังไม่ทุกข์ ทุกข์ของเรามีอยู่เพียงแค่ว่า นางผิวทองของเรานั้นจะไม่ได้นุ่งห่มผ้าย้อมดอกคำแล้วไปเที่ยวงานประจำราตรีแห่งเดือนกัตติกะดังนี้นะครับนะเขาเอาแต่พร่ำเพ้อบ่นถึงสตรีผู้เป็นภรรยาอยู่อย่างนี้จนกระทั่งตายไปก็ไปเกิดในนรกครับ พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้วทรงประชุมชาดกบอกว่า คู่สามีภรรยาในครั้งนั้นก็ได้มาเป็น พระภิกษุกับ อดีตภรรยาในครั้งนี้เนี่ยครับที่จะทำให้พระภิกษุเนี่ยต้องลาสิกขาออกไปนะส่วนอากาสัตตถะเทวดาผู้ยืนประกาศเตือนชายคนนั้นเนี่ยนะก็ได้มาเป็นตัวเราตถาคตดังนี้แหละนะครับเป็นอันจบ บุปผรัตตชาดกแต่เพียงเท่านี้นะครับนะ ฟังดูแล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่านิทานชาดกหลายๆเรื่องนะครับก็ค่อนข้างจะให้ภาพของสุภาพสตรีเนี่ยเป็น ศัตรูของ ผู้ชายอยู่เยอะนะครับนะอันนี้ต้องเข้าใจต้องเข้าใจอย่างหนึ่ง ว่าธรรมชาติของสมัยก่อนโน้นเนี่ยนะครับ ผู้ชายเป็นใหญ่นะครับ ผู้ชายเป็นใหญ่ จริงๆผู้หญิงก็เป็นใหญ่อยู่แหละแต่ว่ามันไม่ได้เป็นทางการไง เอ่อก็เหมือนหนังไทยเนี่ยนะ หนังไทยสมัยก่อนเนี่ยชอบมีแบบว่า ผู้ชายนี่จะทำเป็นดุภรรยาอะไรเงี้ยแต่พออยู่ในบ้านจริงๆก็เมียจ๊ะเมียจ๋าอะไรเงี้ยนะเออกลัวเมียนะครับแต่อยู่นอกบ้านก็ต้องทำแบบมีวางท่าวางฟอร์มนิดนึงอะไรเงี้ยนะจริงๆก็เป็นอย่างนั้นแหละนะแต่ว่า เอ่อสิ่งที่อยากบอกคือว่านิทานเรื่องนี้เขาไม่ได้พูดเจาะจงในลักษณะว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นเป็นอันตรายอะไรอย่างนั้นแต่ความหมายเนี่ยนะครับผู้หญิงเนี่ยเป็นบุคลาธิสถานภรรยาคนนี้เป็นบุคลาธิสถานหมายถึงอะไรหมายถึงกามครับ กามกามในบาลีเนี่ยหมายถึง รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะครับ เห็นไหมผู้หญิงก็จะมีครบทั้งห้าอย่างนี้นะครับมีรูปสวยๆนะ ยิ่งหน้าตาดีผิวพรรณดีหุ่นดีเห็นไหมเนี่ยเป็นเรื่องของรูปนะครับคือตามองเห็นนะ รสรสนี่หมายถึงอะไร ก็คงไม่ได้หมายถึงว่า ไป ไป เลียมือภรรยาแล้วก็มีรสติดมาไม่ใช่แต่หมายถึงว่ารสมือของภรรยาก็คือเวลาที่ภรรยาเนี่ยทำอาหารอร่อยนะครับเนี่ยเห็นไหม ภิกษุเนี่ยก็ไปทูลพระพุทธเจ้าบอกว่าภรรยาของหม่อมฉันเนี่ยทำอาหารอร่อยมากเนี่ยติดในรสนะครับนะรสนะที่นางมีให้นะครับรวมไปถึงรสของการมีสัมพันธ์กันนะฮะ รูปรสกลิ่นนะครับกลิ่นเนาะก็ผู้หญิงเขาก็มีกลิ่นตัวของเขานะครับนะ กลิ่นแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะ บางคนก็กลิ่นตัวหอมหน่อยนะก็มีนะครับนะ แล้วก็มีอะไรครับ รูปรสกลิ่นเสียงนะครับเสียงผู้หญิงในเวลาออเซาะสามีนะครับที่รักจ๋าอย่างเงี้ยนะครับก็ นะ ยิ่งถ้าเป็นสาวเหนือนะสาวเหนือก็ไอ้เจ้านะ คนคนเหนือเขาจะมี เขาจะมี ผู้ชายนะเขาเตือนกันบอกว่าสิ้นเสียงเจ้าเราจะเจ๊งนะครับเนี่ยคือหมายว่าถ้าเราไปหลงเสียงเสียงของสาวๆเนี่ยนะครับ ชีวิตอาจจะถึงทางอับจนได้นะทำนองนี้เห็นไหมเสียงมีอิทธิพลกับใจผู้ชายนะครับ เพราะฉะนั้นคุณภรรยาทั้งหลายนะถ้าบอกว่าฟังดูแล้วอยากจะควบคุมสามีได้นะครับลอง ใช้เสียงให้เป็นนะครับนะ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสสัมผัสนี่ก็ตั้งแต่ว่า ผิวผิวเนื้อนางอะไรเงี้ยนะหรือว่าเวลา การนวดบีบนวดให้สามีเนี่ยก็เป็นสัมผัสชนิดหนึ่งนะเห็นไหมมันมีได้ทั้งหลายอย่างนะครับผู้หญิงมีครบหมดเลยเพราะฉะนั้นนิทานเรื่องนี้พูดถึง เรื่องของกามครับนะ พระเจ้าเตือนภิกษุรูปนี้ก็คือเตือนว่าอย่าไปติดในกามเลยนะ ชายคนนี้นะที่ตายไปก็ตายเพราะกามนะครับกามทั้งห้ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส คนในโลกติดในกามทั้งนั้นนะครับยกเว้นคนที่เริ่มมี ดวงตาเห็นธรรมมีสติมีปัญญาแล้วนะออกจากกามได้นะพระเจ้าก็จะสรรเสริญนะครับนะนั้นมันไม่ใช่ของออกง่ายๆนะเป็นของยากอยู่พอสมควร คืนนี้อำลาไปก่อน คนเล่านิทานง่วงนอนเองนะครับเพราะฉะนั้นไปละสวัสดีครับ